เป็นกุศลหรืออกุศล
เราไม่สามารถที่จะรู้ความละเอียดจริงๆของแต่ละหนึ่งขณะซึ่งเกิดดับเร็วสุดที่จะประมาณได้ที่เราบอกว่าขณะหนึ่งเนี่ย สภาพธรรมะเกิดดับไปแล้วนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าอภิธรรมะธรรมะลึกซึ้งตามความเป็นจริงต้องอาศัยปัญญาระดับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีที่จะเข้าใจถึงที่สุดและทรงแสดงความจริงทุกคำเพื่อที่จะอุปการะให้ผู้ที่ไม่ประมาทแม้แต่ได้ยินคำว่ากุศลอกุศลก็จะต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นโทษแม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นโทษแต่ไม่ใช่หมายความว่าเท่านี้แล้วให้เราหมดกิเลสหมดการเป็นโทษไม่ใช่นะคะกว่าจะสะสมจนกระทั่งมีความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็มั่นคงที่รู้ว่าปัญญาระดับนี้ทำอะไรอกุศลที่ได้สะสมมาแล้วมากที่จะให้หมดไปเนี่ยไม่ได้จะต้องมีปัญญาที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะหมายความว่าอบรมจนกระทั่งสามารถที่จะเริ่มเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏไม่ใช่เพียงฟังเรื่อง ด้วยเหตุนี้ถ้าจะตอบคำถามว่าเดี๋ยวนี้เป็นกุศลและอกุศลใครจะตอบได้เพียงด้วยการฟังตอบไม่ได้เลยนะคะแต่ถ้าสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏจริงๆแม้เพียงเล็กน้อยก็ต้องตามลำดับขณะนี้เพียงแค่จะรู้ว่าเป็นธรรมะแค่นี้นะคะไม่ใช่เราไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ยังยากเพราะฉะนั้นเวลาที่จะรู้ว่าขณะนี้เป็นกุศลหรืออกุศลต้องยากแน่ๆและก็ยากกว่ามากด้วยด้วยเหตุนี้นะคะปัญญาของผู้ที่รู้ความจริงจึงตามลำดับขั้นจริงๆถ้ายังไม่รู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะจะรู้ถึงความเป็นกุศลอกุศลไม่ได้แน่นอนเพราะว่าแม้ว่าธรรมะนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลหรือไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลคืออัพยากตะเป็นเพียงชื่อแต่ว่าลักษณะที่เป็นธรรมะยังไม่ปรากฏเพราะฉะนั้นต้องมีลักษณะที่เกิดจริงปรากฏจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงเป็นเฉพาะลักษณะนั้นที่เริ่มเข้าใจถูกทำไมเดี๋ยวนี้ฟังแล้วไม่มีปัญญาระดับนั้นเพราะว่าขณะนั้นมีสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่สติสัมปชัญญะเพราะฉะนั้นก็เป็นสติเพียงขั้นไม่ได้คิดเรื่องอื่นแต่ฟังแล้วก็ไตร่ตรองจนกระทั่งค่อยๆเข้าใจสิ่งที่กำลังได้ยินได้ฟังว่าหมายความถึงสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้แหละแต่ว่าลึกซึ้งและรู้ยากจึงต้องฟังจริงๆเพราะเป็นสิ่งที่ รู้ในสิ่งที่ยากที่จะได้ฟังแต่ละคำที่ทรงแสดงยากที่ใครจะได้ฟังเพราะฉะนั้นรู้ในสิ่งที่ยากที่จะได้ฟังก็ยิ่งยากและจนกระทั่งสามารถที่จะรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังฟังว่าหมายความถึงสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้นั่นเองก็ยิ่งยากเพราะฉะนั้นคำถามธรรมดาซึ่งคนอาจจะตอบว่าเขาตอบได้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นกุศลและอกุศลไม่ถูกต้องเพราะเหตุว่านั่นเป็นความคิดในเมื่อกุศลและอกุศลก็ดับไปอย่างเร็วจะไปรู้อันไหนที่จะตอบว่านี่เป็นกุศลหรือว่านี่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะก็คือว่าเพื่อเข้าใจก่อนอื่นทั้งหมดคำแรกเป็นธรรมะแข็งขณะนี้ค่ะยังไม่ต้องไปคิดเป็นอัพยากตะหรือไม่ใช่สภาพรู้หรืออะไรแต่ลักษณะนั้นนะคะมีจริงๆเท่านี้เองมีจริงๆคือไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดค่อยๆเพิ่มความมั่นคงที่จะรู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่มีจริงโดยที่ยังไม่ได้นึกเลยว่าเป็นอะไร เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าใจแม้ขณะที่คิดแล้วว่าเป็นธรรมะด้วยเรื่องราวต่างๆที่กำลังคิดเพราะคิดเป็นธรรมะที่เกิดคิดไม่ใช่เราเรื่องสุขเรื่องทุกข์ทั้งหลายเป็นสภาพที่ขณะนั้นเพราะจิตคิดด้วยความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนั้นทั้งหมดที่เป็นธรรมะละเอียดและก็ยากแต่ว่าสามารถที่จะรู้ได้ต่อเมื่อความเข้าใจเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคำตอบที่จะตอบว่าขณะนี้เป็นกุศลและอกุศลเป็นไปไม่ได้เลยถ้าขณะนั้นไม่รู้ก่อนว่าเป็นธรรมะจนคลายความติดข้องจึงสามารถที่จะเข้าใจถูกยิ่งขึ้นในลักษณะนั้นได้